สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง เ เงินค่าตอบแทนนะเงินค่าตอบแทนหรือเงินเดือนที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะบางครั้งเราอาจจะเห็นว่าเออมีแต่คนอยากไป เเป็นที่ปรึกษา มีแต่คนอยากไป ใกล้ชิด มีแต่คนอยากจะไปให้คำแนะนำ มีแต่คนอยากเข้าไปใกล้ ไปชิดนะไปสนิทสนมนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของอำนาจนะครับเพราะอำนาจเนี่ย อำนาจกับ บารมี อำนาจกับเงินตรา อำนาจกับการยอมรับ อำนาจกับหน้าตาทางสังคมเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะ บางครั้งถ้าเราไปสนิทสนมมากๆเราก็ได้เป็นที่ปรึกษาพอได้เป็นที่ปรึกษา เราอาจจะไปทำงานไปออกสังคมแทนนายก ก็ทำให้มีหน้ามีตา เป็นที่รู้จักของสังคม เป็นที่รู้จักของ ชุมชนนั้นๆแล้วก็ ก็ไปสร้างเอา บารมีเอาเองเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละครับมันก็เป็นเป็นเรื่องของอำนาจนั่นแหละนะเป็นเรื่องของหน้าตานะเป็นเรื่องของหน้าตาทางสังคม แต่ถามว่าเงินค่าตอบแทนหรือว่าเงินเดือนเนี่ยสูงไหมไม่สูงนะครับอย่างเช่นที่ปรึกษานายกอบจนะ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบ บาทเองนะครับก็ไม่มากนะไม่มากเพราะว่า มันเป็นที่ปรึกษาท้องถิ่นนะครับมันก็ไม่ได้สูงอะไรหรอก แต่ถามว่าอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องหน้าตาทางสังคมเนาะแต่ถ้าเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีล่ะเท่าไหร่อ่าที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ก็ลงมาตั้งแต่ต่ำสุดนะครับต่ำสุดจริงๆมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะอันนี้คือต่ำสุด ถ้าปานกลางก็อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะอ่าถ้าสูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับนี่คือที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะ ส่วน บางคนอาจจะมีคำถามนั่นแหละว่าเอ๊ะ อ่าถ้าที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลล่ะหรือว่าที่ปรึกษานายกอบตมีไหมอาจารย์ จริงๆที่ปรึกษานายกอบตไม่มีในโครงสร้างนะไม่มีในโครงสร้างและก็ไม่มีค่าตอบแทนด้วยนะครับแต่ถ้าอยากจะไปเป็นก็เป็นได้ครับแต่ว่าไม่มีในโครงสร้างนะย้ำนะไม่มีในโครงสร้างและก็ไม่มีค่าตอบแทนนะแต่ถ้าอยากไปเป็นแบบสมัครใจ อยากไปเป็นแบบให้คนรู้จักว่าเออเป็นที่ปรึกษานายก ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นได้ครับแต่ว่าไม่มีในโครงสร้างนะไม่มีในโครงสร้างครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะก็เป็นข้อความดีๆเป็นข้อมูลดีๆมาฝากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ